นิโรธสมาบัติคือจิตที่รู้เท่าทันผัสสะเมื่อเจอผัสสะแล้วจิตไม่หวั่นไหวใช่ไหมใช่ จิตเริ่มไม่หวั่นไหวนั่นแหละเริ่มนิโรธ เริ่ม กิเลสมันชักจะหยุด ชักจะถูกดับถูกสะกดให้หยุดถูกทำให้หยุด หยุดอย่างมีปัญญา นิโรธสมาบัติคือจิตที่รู้เท่าทันผัสสะนี่ของพุทธ ของพุทธมีรู้เท่าทันผัสสะ ท่านนิโรธสมาบัติที่อื่นของศาสนาอื่นลัทธิอื่นนอกพุทธ ก็เป็นนิโรธที่ยิ่งไม่รู้เท่าทันผัสสะยิ่งจะไม่รู้จักผัสสะยิ่งจะดับรับไม่รับรู้อะไรเลย แต่ของพุทธนั้นรู้เท่าทันผัสสะเมื่อเจอผัสสะแล้วจิตก็สามารถรักษาให้จิตไม่หวั่นไหวไม่ให้กิเลสมาร่วมปรุง คนที่หนีผัสสะจะเข้าถึงนิโรธได้ไหม นิโรธฤาษีไง คนหนีผัสสะ ส่วนนิโรธพุทธนั้นอยู่ในผัสสะและก็เรียนรู้แล้วก็ทำนิโรธนิโรธสมาบัติของพุทธจึงไม่เหมือนนิโรธสมาบัติของ ลัทธิอื่นของสิ่งที่ไม่สัมมาทิฏฐิ คนที่ติดอาหารรสอร่อย เมื่อเจออาหารที่ตัวเองติดแล้วไม่ตักจะถือว่าเป็นนิโรธได้ไหม <laughs> นิโรธไม่ใช่แต่แค่มือไม่ใช่แค่มือไม่ตัก เอา นิโรธคือจิตมันดับ จิตมันไม่ปรุงแต่ง จิตมันไม่มีสุขมีทุกข์ ขั้นนิโรธนี่มันจะต้องไม่ปรุงแต่งไม่สุขไม่ทุกข์แม้จะเป็นวิคัมพนะประหาร แม้คุณจะกดข่มแล้วมันก็รู้สึกว่ามันไม่มีอารมณ์มันไม่มีความต้องการมันเฉยๆมันอุเบกขา ก็ยังถือว่านิโรธได้ นะแม้จะกดข่ม แต่ถ้ายิ่งไม่ได้กดข่มมันหรอกมันรู้ด้วยญาณปัญญาแล้วมันก็หยุดแล้วมันก็ดับมันก็ไม่เกิดอาการของกามไม่เกิดอาการของสิ่งที่มันพยาบาทหรือกามจริงๆนั่นจะเป็นนิโรธที่คุณ ยิ่งชนะมันอย่างไม่ใช่กดข่ม แต่ยิ่งเข้าใจด้วยเหตุด้วยผลด้วยปัญญาด้วยความจริงมันจำนนด้วยความจริงแล้วมันก็หยุด นั่นแหละเป็นนิโรธที่ดีที่แท้ขึ้นไปเรื่อยๆแข็งแรงไปเรื่อยปฏิบัติซ้ำปฏิบัติอาเสวนาภาวนาพหุลีกัมมังมากขึ้น มันก็จะเจริญขึ้น คนที่ติดรูปสวยเมื่อเจอคนสวยผ่านมาไม่กล้ามองกลัวจิตจะหวั่นไหวคนนั้นยังไม่มีนิโรธใช่ไหมใช่ ก็รู้อยู่ตัวเองไม่กล้ามอง ส่วนคนที่มีนิโรธจริงนั่นก็มองได้ผัสสะได้ จิตเราก็ไม่หวั่นไหวพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติ จิตไม่หวั่นไหวมีผัสสะต่อโลกธรรมจะรูปสวยกลิ่นหอมรสอร่อยอะไรก็แล้วแต่ สัมผัสอยู่แล้วก็ไม่เกิดอาการ นะนิ่งอุเบกขากลางกลาง แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียด นะมันมีธุลีหมองธุลีเริง ธุลีที่ดูดธุลีที่ผลัก ธุลีที่มันมีแฟบฟูใจหรือมันไม่ฟูหรอกมันแฟบมัน ต้องกดต้องอะไรนิดๆหน่อยๆต้องอ่านอาการโอ้ยมันยังกดน้อยนะมันยังโอ้มันยังฟุ้งนิดนะมันอะไรนี่อ่านนะจริงธุลีหมองธุลีเริงต่างๆนะ